สวัสดีครับท่านผู้ชม เหรียญที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นเหรียญของ หลวงปู่ใยนะครับหลวงปู่ใยนะครับ แล้วก็วงเล็บว่าโตนะครับ เป็นชื่อ ฆราวาสสมัยฆราวาสของท่านนะครับ ท่านชื่อ หลวงปู่ใยหรือ จะเรียกว่าหลวงปู่โตก็ได้นะครับ นะครับ แห่งวัดสว่างภูมิดล นะครับวัดสว่างภูมิดล อำเภอ สว่างแดนดินนะครับอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ หลวงปู่ใหญ่นะครับวงเล็บโตนะครับนะฮะ ผมเองก็ชื่อโตนะครับนะฮะชื่อเดียวกับชัดกับท่านนะครับชื่อเดียวกับพระท่าน นะครับชื่อเดียวกับหลวงปู่ ใหญ่หรือหลวงปู่โตนะครับ เป็นรุ่นที่สร้าง เนื่องในโอกาสอายุครบ112 ปีนะครับ อายุ112 ปี นะฮะเราเห็นว่าหลังนะครับ ด้านบนว่าอายุครบ112 ปีแล้วก็มียันอยู่ตรงกลางนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดง นะครับทองแดงรมดำนะครับ นะฮะ ให้ดูใกล้ๆอีกทีนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่นะครับหลวงปู่ใหญ่ และหลวงปู่โตนะครับ วันนี้ผมขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม มีความเจริญนะครับ เจริญสุขนะครับ ไร้ทุกข์ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ให้มีเงินทอง มั่งมีสีสุขนะครับ สวัสดีครับ